Toyota Crown 2025 เป็นหนึ่งในรถยนต์ซีดานระดับพรีเมียมที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ชื่นชอบความหรูหราและเทคโนโลยีสมัยใหม่ รถรุ่นนี้ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยเน้นความสง่างาม ความแข็งแกร่งและสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือระดับ โตโยต้าได้ยกระดับมาตรฐานของรถซีดานขนาดใหญ่ให้กลายเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งด้านสไตล์ ความสะดวกสบายและความล้ำสมัยสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถที่มีบุคลิกเฉพาะตัวและให้ความรู้สึกหรูหราเหนือชั้น Toyota Crown 2025 คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่ได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิด Crown Beyond รูปทรงของตัวรถมีความโฉบเฉี่ยวทันสมัยและมีเอกลักษณ์เฉพาะไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เรียวยาวพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่เพิ่มความดุดันในทุกมุมมองด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายแบบ LED เต็มแถบที่เชื่อมต่อทั้งสองฝั่งให้ความรู้สึกหรูหราและล้ำสมัย ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ 21 นิ้วช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ส่วนความสูงของรถถูกยกขึ้นเล็กน้อยทำให้สามารถขับบนถนนขรุขระได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Toyota Crown 2025 เต็มไปด้วยความสะดวกสบายระดับพรีเมียม เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพสูง รองรับสรีระได้เป็นอย่างดีพร้อมระบบปรับไฟฟ้าและฟังก์ชันบันทึกตำแหน่งผู้ขับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบหนังแท้มีระบบทำความร้อน หน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ 12.3 นิ้วรองรับระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องเสียง JBL Surround Sound ให้คุณภาพเสียงระดับโรงภาพยนตร์ อีกทั้งยังมีระบบไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสารที่ปรับสีได้หลายเฉด เพิ่มบรรยากาศหรูหราในทุกการเดินทาง ในส่วนของเทคโนโลยี Toyota Crown 2025 มาพร้อมกับระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ซึ่งรวมถึงระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับจุดบอด และกล้องรอบคัน 360 องศาช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ใช้งานง่ายเพียงกดปุ่มเดียว ด้านสมรรถนะ Toyota Crown 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริด 2.4 ลิตรเทอร์โบชาร์จผสานพลังกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุดกว่า 340 แรงม้าขับเคลื่อนด้วยระบบ E4AWD ที่ส่งกำลังไปยังล้อทั้ง 4 ทำให้การยึดเกาะถนนดีเยี่ยมและขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพถนน ระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Variable Suspension ช่วยปรับระดับความนุ่มนวลตามสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ เพิ่มความสนุกและความมั่นคงในทุกโค้ง นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ เช่น Eco Normal Sport และ Sport บวก ซึ่งผู้ขับสามารถเลือกได้ตามความต้องการ Toyota Crown 2025 ยังมอบประสบการณ์การขับที่เงียบและนุ่มนวลด้วยฉนวนกันเสียงรอบคันและโครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่ง เสียงรบกวนจากภายนอกถูกกดลงอย่างมาก ทำให้ผู้โดยสารสามารถเพลิดเพลินกับเสียงเพลงหรือการสนทนาได้อย่างเป็นธรรมชาติ ระบบปรับอากาศแบบแยกอุณหภูมิ 3 โซนช่วยให้ทุกตำแหน่งนั่งรู้สึกสบาย ไม่ว่าจะอยู่ด้านหน้าหรือด้านหลังเบาะหลังยังสามารถเอนได้ และมีที่พักแขนพร้อมช่องเก็บของและช่องเสียบชาร์จ USB แบบ Type C เมื่อพูดถึงประสิทธิภาพด้านการประหยัดพลังงาน Toyota Crown 2025 ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมระบบไฮบริดสามารถเลือกใช้พลังไฟฟ้าขณะขับขี่ในความเร็วต่ำเพื่อลดการใช้น้ำมันและการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ อีกทั้งระบบเบรกยังสามารถชาร์จไฟกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ได้ทุกครั้งที่ลดความเร็ว ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของระบบพลังงานโดยรวมได้เป็นอย่างดี ในด้านเทคโนโลยีการเชื่อมต่อ Toyota Crown 2025 มาพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ตอบสนองได้รวดเร็ว รวมถึงระบบอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA ทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้ว่ารถจะได้รับฟังก์ชันใหม่ๆอยู่เสมอนอกจากนี้ยังมีระบบเชื่อมต่อแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนเพื่อดูข้อมูลต่างๆ เช่นระยะทางที่เหลือปริมาณน้ำมันสถานะการชาร์จและการล็อกประตูจากระยะไกล โดยรวมแล้ว Toyota Crown 2025 เป็นรถที่ผสมผสานระหว่างความหรูหรา สมรรถนะและเทคโนโลยีได้อย่างลงตัวเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถซีดานพรีเมียมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว พร้อมฟังก์ชันอัจฉริยะที่ตอบโจทย์ชีวิตยุคใหม่ทุกด้าน ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือเดินทางไกล รถรุ่นนี้สามารถมอบความมั่นใจความสบายและความประหยัดได้ในคันเดียว หากคุณชอบคลิปรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง AhsanGarage เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งจากโตโยต้าและแบรนด์อื่น ๆ ที่เราจะนำมาฝากกันในอนาคตขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคอ